ทริปนี้เราจะพาไปทำกิจกรรมสบายๆ ชิลๆในเมืองกาญกันค่ะ แต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากเพราะเราไม่ได้ไปเที่ยวกันทางบกอย่างเดียวนะ แต่เราจะพาไปทำกิจกรรมทางน้ำ โดยการพาย supboard ล่องไปตามแม่น้ำแควใหญ่ แล้วไปชมสะพานข้ามแม่น้ำแควกันอีกมุมมองแบบนี้เลย แล้วนี่ก็เป็นการพาย supboard ด้วยตัวเองครั้งแรกของแป๊บแล้วก็พัฟกรุบด้วยค่ะ เราจะมาลองเริ่มหัดพายกันที่แม่น้ำแควใหญ่แบบนี้เลย จะ work ไหมตามมาชมทริปนี้ของพวกเรากันนะคะ กับทริปซับครั้งนี้ดีต่อใจณกาญจนบุรี ทริปนี้เนี่ยพวกเราเพิ่งกลับมาจากน้ำตกผาตาดที่ทองผาภูมิ ตั้งใจว่าอยากจะเดินไปชมบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพตรงสกายวอล์กช่วงเย็นๆก่อนเข้าที่พักกัน คือพวกเราเนี่ยห่างหายจากการมาเที่ยวกาญจนบุรีไปหลายปีเลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยวที่สกายวอล์กแห่งนี้ ค่าเข้าไม่แพงนะคนละ หกสิบ บาท ส่วนเด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเนี่ยชมฟรี แล้วเขาก็จะให้เป็นถุงเท้าสำหรับคลุมรองเท้ามาคนละคู่ ทีเนี้ยมาในวันหยุดยาวช่วงเย็นแบบเนี้ยคนจะเยอะมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจนะว่าปกติเนี่ยเขาให้ขึ้นกันเป็นรอบๆไหมหรือว่าให้ขึ้นครั้งละกี่คน แต่ว่าครั้งเนี้ยที่พวกเราไปก็คือปล่อยให้คนขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ข้างบนมองไปก็คือจะเห็นแต่คน เราข้ามส่วนของทางเดินแล้วก็ไปชมวิวกันก่อนแล้วกัน พอขึ้นไปบนสกายวอล์กเนี่ยเราสามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตัวสะพานกระจกอันเนี้ยมีความสูงจากพื้นดินถึง สิบสอง เมตรเลยนะ แล้วพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะมองเห็นแม่น้ำทั้งสามสายอย่างชัดเจนเลย ทั้งแม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อย แล้วก็แม่น้ำแม่กลอง โดยเมื่อแม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแควใหญ่ไหลมาบรรจบกันที่ปากแพรก ก็จะเกิดปรากฏการณ์แม่น้ำแบ่งเป็นสองสีอย่างเห็นได้ชัดเจน ก่อนจะไหลไปรวมกันเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลองต่อไปนี่แหละค่ะ จริงๆมาช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่มีแดดแล้วก็ลมพัดเย็นสบาย ใครที่ยังไม่เคยมาตรงสกายวอล์คเมืองกาญจนบุรีเนี่ยลองมาเดินเล่นชมวิวสวยๆกันได้นะ แต่ว่าถ้ามาช่วงวันหยุดยาวแบบเราเนี่ยอาจจะต้องทำใจเรื่องนักท่องเที่ยวเยอะหน่อย เสียดายที่เรามากันถึงหกโมงเย็นแล้วทำให้ไม่ได้เอาโดรนขึ้นไปเก็บภาพมุมสูงมาให้ชมเลย เพราะว่าเลยเวลาที่เราขออนุญาตบินมาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหนึ่งกิจกรรมของเช้าวันถัดไปกันเลยนี่เลยเช้านี้เรามารวมตัวกันที่ Paddle More Thailand เดี๋ยวเราจะไปลองพาย supboard กันแล้วค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของทริปนี้เนี่ยเขาจะให้เรานั่งรถสองแถวแบบนี้ไปที่ท่าน้ำมาแคนรีสอร์ท พอมาถึงตรงท่าน้ำเนี่ยอันดับแรกเลย staff เขาจะสอนตั้งแต่เบื้องต้นการนั่งการลุกขึ้นยืนบนบอร์ด การใช้พายเพื่อตรงไปข้างหน้าเพื่อเลี้ยวหรือว่าชะลอความเร็วอะไรแบบนี้ใครที่มีขั้นตอนไหนอยากจะถามเนี่ยรีบถามให้เคลียร์กันตรงนี้เลยนะ เพราะว่าพอลงน้ำแล้วเนี่ยจะถามกันยากขึ้น
ออกมาแล้
ไม่มีเรือมาเนาะ
ว
ตอนแรกยังไม่มี ตอนแรกยังไม่มี จบไปแล้วครับ
เห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเมื่อไหร่นะปลายทางเรา
โอ้โหเท่าไหร่เดียวขนาดรถยังใช้เวลาเนี่ย
โอ้โห เพิ่งจะเริ่มเองนะ
ตอนนี้ลูกค้าอาจจะเป็นอย่างนี้เนาะเวลาที่พายเนาะ
ระยะทางการพายวันนี้จะอยู่ที่ ห้ากิโลเมตรครึ่งนะเริ่มพายจากท่าน้ำมาแคนรีสอร์ทไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ไปได้เลยครับไม่เป็นไร
แล้วก็ไปขึ้นที่ท่าของ Paddle More Thailand ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณ
ยืนได้นะลูก
สองร้อย เมตรนี่แหละค่ะ
ไม่ต้องรีบลูก ดูเพื่อนจะยืนละ
อันนี้จะล้มง่ายหน่อยก็เลยกลางขา
เก่งมากลูก โอเคไป
ค่อยๆไป
เลยครับ
เออ ดูดีสองคนเลย
เก่งเก่ง เด็กเขามันตัวตัวมันเบาครับ มัน balance มันดี เฮ้ยมายืนแล้วเว้ย
ขาสั่นมาก
ขาสั่นเนาะ
พยายามมองพยายามมองวิวด้านหน้าครับ เราจะไม่โฟกัสกับจุดที่เรายืนอยู่เนาะเพราะถ้าเกิดเราเกร็งใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราอะปวดฝ่าเท้าเวลาที่เรา
เนี่ยเก่งมากเลยน่ะ
ค่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆมองวิวไปข้างหน้าครับ สบายๆพยายามเพราะถ้าชักเกร็งปุ๊บอยู่ในแป๊บเดียวเดี๋ยวปวดฝ่าเท้า โอเค ดีครับฟังไว้ข้างหน้าก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ครับจับไม้พาย
ไม่ต้องรีบลูก อีกไกล อืม
ที่นี่เนี่ยเขาจะมีรอบพาย supboard ให้เลือกกัน สอง ช่วงนะ จะมีเป็นรอบเช้าตอนเจ็ดโมงครึ่งแบบพวกเราเลย และอีกรอบหนึ่งคือรอบเย็นตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
ซ้ายลูกที่ซ้ายพี่กุบ ขวาน้ำเชี่ยว เป็นไงครับ
โอเคเลย
โอเคเลย
แต่ว่าไม่กล้ากลับลงไปนะ
ครั้งแรก ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็
ไม่เพราะว่ามันนิ่งด้วยแหละ
เก่งนะ เดี๋ยวก็ลงทะเลได้แล้ว
โอ๊ยทะเลไม่หมด
รอม้าหน่อย รอม้าหน่อย ปล่อยไหลไปก่อน รอม้าไปใกล้ๆ ม้าจะไปถ่าย ไปไปถ่ายรูปให้ใกล้ๆกัน ฝั่งนี้ย้อนแสง เดี๋ยวไปฝั่งนู้นต่อ พับ
ไปไม่ได้
อย่านะ
ไปไม่ได้
เลี้ยวเลี้ยวกว้างๆเลี้ยวกว้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลี้ยวไม่ได้
ๆเลี้ยวมาเลี้ยวมากว้าง
ไปไม่ได้
ๆได้มา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเออนั่นแหละพายฝั่งนั้นน่ะ
นั่นแหละเริ่มเลี้ยวแล้ว
เออ ทำไมจะมาไม่ได้
โอ้โหลุกเร็วมาก
ลุกเร็วจัง
มาพายกับที่เนี่ยไม่เหงาดีนะ เพราะว่าเป็นการมาจอยทริปกัน รอบหนึ่งเนี่ยเขารับได้ไม่เกิน ยี่สิบ คน แล้วที่สำคัญเนี่ยที่นี่เด็กก็สามารถมาพายเองได้ เขาจะมี staff คอยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดเลยแบบพัฟกลุ่มเนี่ยพี่
เออใช่ เหมือนกินบอลเลยอะ
staff จะคอยอยู่ใกล้ๆตลอดทริปเลย เพราะว่ากลุ่มซิ่งมาก นึกว่าแข่งเรือซิ่งเถอะ แซงชาวบ้านไปก่อนตลอดคือพี่ต้องคอยเบรกไม่ให้เร็วเกินไป ถ้าถามว่าเด็กแค่ไหนถึงจะสามารถมาพายเองได้เนี่ยก็คือน้องจะต้องฟังคำสั่งแล้วก็บังคับทิศทางตามที่ staff คอยสอนได้ค่ะ แล้วที่นี่เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์สำหรับเด็กโดยเฉพาะเตรียมไว้ให้เลย หรือเด็กคนไหนที่มากับผู้ปกครองแล้วไม่สามารถที่จะพายเองคนเดียวได้เนี่ยก็สามารถนั่งไปพร้อมกับผู้ปกครองก็ได้เหมือนกันนะ ราคาก็จะต่างกันไป อย่างของผู้ใหญ่เนี่ยก็คือคนละเจ็ดร้อยบาท แล้วก็เด็กเนี่ยถ้าพายเองแบบพัฟกลุ่มก็คือห้าร้อยบาท ส่วนเด็กที่ไม่ได้พายเองนั่งกับผู้ปกครอง อันนี้เขาคิดที่สองร้อยบาทค่ะ
ดีมากอ่ะบรรยากาศดีมากแล้วไปเรื่อยๆแดดไม่ร้อนด้วยนะวันเนี้ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดอ่ะ
เอาจริงๆนะที่นี่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นแบบไม่มีประสบการณ์ที่อยากจะมาลองพายเลย เส้นทางคือชิลแล้วก็วิวดีมาก
เนี่ยน้ำมันไม่ได้เชี่ยวเหมือนที่เราเคยไปอ่ะเวลาลงเล่นน้ำแถวที่พักอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนบ้าง
นั่นไง
อืม
เขาเรียกอะไรแม่น้ำแควใหญ่
เหมือน ซี จี เลยอะ
อีกแล้วเหรอ
สวยมากอืมไป
ดีมากค่ะทุกคนลองต้องลอง
อากาศดีเลย
ใช่วันนี้อากาศดีไม่มีแดด
วันนี้ staff บอกว่าทางเขื่อนไม่ปล่อยน้ำมาด้วยแหละ น้ำมันเลยนิ่งๆ ไม่ได้มีความเชี่ยวอะไรมาก ตอนแรกก็คิดว่าจะต้องมีคว่ำบ้างแน่ๆเลยอะจังหวะที่ยืนเนี่ยก็แอบกังวลอยู่บ้างกลัวการสำลักน้ำ แต่พอเอาเข้าจริงลองยืนเฮ้ยมันได้อะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด และเอาจริงทริปนี้เพื่อนร่วมทริปที่ไปด้วยทุกคนคือมือใหม่กันหมด แต่ก็ไม่มีใครบอร์ดคว่ำเลยนะ ทริปนี้ก็เลยกลายเป็นทริปชิลๆพายเรือชมธรรมชาติริมสองฝั่งของแม่น้ำแควใหญ่ไปเรื่อยๆ
เห็นเขามีการเล่นผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาด้วย <laughs> มาแล้วขึ้นกับเพื่อนมาถึงนี่
โชคดีอีกอย่างคือวันนี้อากาศครึ้มๆแทบไม่มีแดดเลย เลยยิ่งเพิ่มความชิลปล่อยให้ไหลช้าๆไปตามน้ำ ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ
ไปหาที่อโกด้าถูกกว่าอีก
และเราก็มาถึง นี่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ในที่สุดก็มาถึงประมาณ ห้า กิโลละ แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมี staff คอยถ่ายภาพให้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามัวแต่โฟกัสการพายแล้วจะไม่มีภาพสวยๆกลับบ้าน ระยะทางในเส้นทางนี้กำลังดีเลยค่ะ ไม่เหนื่อยมากและบรรยากาศก็ดีมากๆเลย ใครกำลังหากิจกรรมรูปแบบใหม่ หรือกิจกรรมครอบครัวที่ไม่ซ้ำใครตอนมาเที่ยวเมืองกาญเราว่ากิจกรรมนี้เป็นอีกกิจกรรมที่ควรปักหมุดเอาไว้เลยนะ และถ้าชื่นชอบทริปนี้ของพวกเราเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเรากันหน่อยนะคะกำลังใจดีๆสำหรับพวกเราเนี่ยอยู่แค่ปลายนิ้วของคุณนี่แหละค่ะ